สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพลอยและโชว์รูม millenniumauto นะคะสำหรับใครที่หารถราคาไม่ถึง 1 ล้านนะคะ มีมาแนะนำค่ะ เป็นรุ่นนี้เลย BMW X1 1.8i M Sport ค่ะ คันนี้ลูกค้าได้ชุดแต่ง M Sport นะคะ สีขาวเบาะแดงค่ะ และพิเศษนะคะได้ BSI มา 6 ปีหรือ 120,000 กิโลด้วย รถสวยมากๆเลย เดี๋ยวพลอยพาไปชมค่ะ คันนี้พิเศษเลยนะคะ ลูกค้าท่านเดิมติดฝาท้ายไฟฟ้ามาด้วยค่ะ ถัดมาในส่วนของภายในนะคะ ก็จะเป็นแบบ M Sport ค่ะ สภาพภายในนี่คือสวยมากๆเลยนะคะ ค่ะและสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะเหลือเพียง 990,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ผ่อนสบายกระเป๋าด้วยนะคะ เดือนละหมื่นกว่าบาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ ก็เรียนเชิญชมรถจริงได้ที่โชว์รูม millenniumauto สาขาพระราม 3 ชั้น 2 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ